ณ บ้านไม้เก่า หญิงสาวถือหนังสือการ์ตูนเล่มละบาท เดินไปยังห้องน้ำใต้ถุนบ้านไม้ยกสูง มีแสงไฟลอดสลัว หญิงสาวนั่งลงในห้องน้ำไม้ แสงไฟสลัว มีตุ่มน้ำดินเผาใหญ่ๆ ข้างเธอ เธอวางการ์ตูนไว้บนตัก ในขณะที่เธอกำลังทำภารกิจส่วนตัวนั้น เธอเริ่มอ่านเปิดการ์ตูนหน้าแรก ภาพลายเส้นขาวดำดูกดดันแปลกตากว่าปกติ และในทันใดนั้น ตัวละครในการ์ตูนเริ่มหันมองมาทางเธอตรงๆ ราวกับมองทะลุออกมาจากกระดาษ หญิงสาวเริ่มขมวดคิ้วเพราะได้ยินเสียงเหมือนมีใครกำลังขีดเขียนลงบนหนังสือ ทั้งที่เธอยังไม่ได้ขยับ เสียงเคาะฝาผนังข้างๆเธอทำให้เธอรู้สึกสะดุ้งสุดตัว แต่เธอก็ต้องข่มใจ และหันกลับมามองหน้าการ์ตูนบนหนังสือ ปรากฏภาพหญิงสาวนั่งอ่านการ์ตูนในห้องน้ำเหมือนเงาสะท้อนตัวเธอเอง ด้วยความตกใจเธอกรีดร้องออกมาอย่างดังๆ หญิงสาวโยนหนังสือทิ้ง เงยหน้ามองผ่านผนังไม้ เห็นดวงตาหลายคู่ถูกจับจ้องวาดด้วยหมึกดำ จ้องออกมาทางเธอ จะรอช้าอยู่ทันใดเล่า เธอก็รีบวิ่งออกมาจากประตูห้องน้ำทันที อ้ายช่วยด้วย ช่วยด้วย อ้ายผีหลอก
ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ